วิถีกะเทยแก่จ้า วิถีกะเทยแก่ Eatery จ้ะ อันนี้ยังไม่ใช่ Pop Mart Cafe จริงๆนะจ๊ะ แต่มันเป็นโซนด้านนอกนะคะ อันนี้เขามาตั้ง เอ้ย น่ารักอะ นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนร้านเล็กๆนะคะ ไว้ขายไอศครีมนะคะ กับตัวคุกกี้ นะคะ เป็นไอติม3มิติ มีไอติม เฮ้ย มีชาไทยสตรอเบอรี่ มีโยเกิร์ตเจลลี่ 160 บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นคุกกี้ นะคะ เป็นบางกอกพ็อปคุกกี้นะคะ 650 บาทนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ พอดีจองคิวไว้ 3 โมงนะคะ จะขึ้นไปกิน จะเข้าไป Pop Mart Cafe นะคะ เดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึง ค่ะ อันนี้ถ่ายไว้ดูก่อนเผื่อว่าใครไม่ได้แบบอยากรอวัน ตอนนี้มันยังต้องจองที่นั่งอยู่นะคะ จองคิวที่นั่งไว้อยู่ นะคะ ในแต่ละรอบมันจะมีจำนวนที่นั่งจำกัดนะคะ เพราะนั้น ถ้าจองไว้ก่อนได้มาจองไว้ก่อนได้ก็จะดีนะคะ จองไว้ก่อนเลย เข้ามาแล้วนะคะ ตัวคาเฟ่จะอยู่บนชั้น2ของตัวร้าน Pop Mart นะคะ อุ๊ย ถ้าจริงๆมันก็คือชั้น8เนาะ ของไอคอนสยามนะคะ เดี๋ยวเราเดินผ่านลานไปก่อนนะคะ ฉันกวาดไปแล้วนะคะ 1เซตใหญ่ๆ สองถุงใหญ่ๆด้วยกัน เนื่องจากมันระบุจำนวนคนนะคะ น่ารักมากเธอร้านมันน่ารักน่ารัก ฉันไม่ควรมาอยู่ในโลกใบนี้ใช่ไหม ฉันจะเสียตังค์มากขึ้นไปอีก แล้วก็ในแต่ละรอบก็คือมีจำนวนคน เหมือนจำนวนที่นั่งเขาจำกัดนะคะ ตอนนี้เขาก็เลย จองไว้ก่อน ก็ด้วยความที่เมื่อกี้ซื้อของพะรุงพะรังมากนะคะ <laughs> ก็เลย นะ ก็เลยฝากของเขาไว้ก่อนนะคะ เมื่อกี้คือถุงใหญ่มาก ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าแบบ ยังไงดี อันนี้สั่งของไปแล้วนะคะ รออยู่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ มันดูน่ากินมากเลยนะ เขาทำมันดูน่ารักอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบเป็นให้แบบไป เฮ้ยน่ารักทุกอย่างเลย มันก็มาซ่อนตัวอยู่ในนี้ มาแล้วอย่างแรกนะคะ สั่งไปเป็น ไอซ์ช็อกโกแลตนะคะ เลิศน่ะ มันเป็น แบบเข้มข้นแหละเธอ วิปครีมเป็นแบบไม่หวานนะคะ เพราะฉะนั้น สามารถแบบเอาวิปครีมมาลงไปผสมกับช็อกที่มันเป็นน้ำช็อกซึ่งมันไม่หวานทั้งคู่เลยนะ ชอบเลย เราชอบเป็นคนชอบช็อกโกแลตแบบนี้ เราไม่ชอบแบบที่มันหวานมากๆเท่าไหร่ อันนี้อร่อยดี อร่อยเลยแหละ ดีมาก ดีงาม อร่อย
อนุญาตนะครับตัวน้องทำมาจาก
โอ้มันน่ารักจังเลย
white chocolate นะครับสามารถทานได้แล้วก็แต่ถ้าลูกค้าไม่ทาน ถอดออกแล้วก็ผม wrap ให้ได้ด้านล่างฐานด้านล่างจะเป็น
ค่ะ
mango mousse ด้านในจะเป็น sponge cake coconut milk แล้วก็ mango curd เป็นซอสมะม่วงเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวมะม่วงนะครับลูกค้าตัวดอกไม้ทานได้นะครับเป็นดอกไม้ของการลมนะครับ
ค่ะ
Enjoy ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับถ้าต้องการให้ถ่ายรูปให้แจ้งได้นะครับผมขอบคุณครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ พี่ก็อธิบายละเอียดไปแล้วนะฉันไม่ต้องอธิบายอะไรเลยนะ ได้ยินแล้วใช่ปะ มันเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงข้างในข้างตรงกลางเป็น sponge cake นะคะ ข้างบนตัวนี้เดี๋ยวขอทำลายน้องแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าฉันนะ <laughs> อ่ะ อันนี้ อ่ะ อันนี้เป็น white chocolate กินได้นะกินได้ทั้งจานเลยนะคะแม้แต่ดอกไม้ที่อันนี้เป็น white chocolate นะคะ ตรงกลางที่เห็นนะคะเนี่ย นี่ เป็นก้อนอย่างนี้นะจ๊ะ จริงๆแล้วมันคือ มูสมะม่วง อุ๊ยอร่อยอ่ะ มันไม่หวานมากเธอ อร่อยดี นะคะ ด้านข้างรอบๆนะคะมันจะเป็นเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวนะคะไปเอาไปทำกับ ใบเตย นะคะราดด้วยซอสมะม่วง ดีงาม ฉันไม่กล้ากินน้องอ่ะ ฉันอยากให้เขาอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนี่เป็นลาบูบูนะคะ มันเป็น white chocolate อร่อยกินไปพร้อมกันในคำเดียวอร่อยมาก ดีเลย ชอบมูสมากอ่ะ มูสดีมาก อร่อย ตอนนี้ฉัน enjoy มากแล้วเธอ เอาหรือยังไงดีหรือฉันควรจะ หยุดเก็บสะสม bucket มาสะสมเป็น Pop Mart แทน <laughs> ใครให้ตอบฉันหน่อย อร่อยอ่ะ ฉันมีที่ให้ความสุขกับฉันอีกหนึ่งที่แล้ว นี่ดีนะที่พวงกุญแจดิสนีย์หมด ถ้าพวงกุญแจดิสนีย์ไม่หมดนะ ฉันก็จะได้เหมาอีกนะ เอาเป็นว่า ฉันจบคลิปแค่นี้ดีกว่า ใครอยากก้าวเข้ามาสู่ในโลกของ Pop Mart นะคะ มาทานอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาได้นะคะ Pop Mart นะคะ สาขา IconSiam นะคะ จะมีเป็นคาเฟ่อยู่นะคะ ร้านจะอยู่ชั้น 7 นะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าจอง คิวได้มาจองก่อนนะคะ ฉันเตือนแล้วนะ นี่ขนาดวันธรรมดานะ ยังเยอะขนาดนี้ไม่ต้องนับถึงเสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์นี้คือต่อคิวเข้า นะคะ คนเยอะมาก ขนาดร้านขายของธรรมดาคือคนแน่นมากเธอ ฉันบอกเลย นะคะ ถ้าจองคิวจอง reserve มาได้หรอก reserve มาก่อน นะคะ ไปละ ฉันจะไป enjoy กับอาหารต่อแล้วนะคะมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ